รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ
โอ้โหแม่เจ้าเว้ยโอ้โหสุดยอดจริงๆเว้ย
แหมพี่ปีเตอร์มีงานพิเศษอีกแล้วเหรอ ดีใจด้วยนะ
ใช่แล้วจ้ะคือพี่กำลังจะไปรับจ้างทาสีอาคารอยู่จ้ะ
รับจ้างทาสีอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็โดนไล่ออกอีกอะ
โอ้โห
ปีเตอร์พี่เอาใจช่วย
มันต้องอย่างนี้สิปีเตอร์ต้องขยันขยันแบบนี้ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นลูกหลานของชุมชนปลอดภัยไง
เอ๊พี่ปีเตอร์รอบที่แล้วพี่ปีเตอร์บอกว่าตึกยังสร้างไม่เสร็จไม่ใช่เหรอคะ ยังไงก็ระวังตัวไว้ด้วยนะคะอย่าประมาท
ผมไม่ยอมให้มันตายง่ายๆเลยคนเนี้ย
ทำไมครับอาแปะครับ
มันติดค่าข้าวค่าน้ำพวกเกือบ2,000อ่ะ
เอ๊ะหัวหน้าคะเราจะมั่นใจในความปลอดภัยในการใช้อาคารได้ไงบ้างคะ
ครับเพื่อสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัยนะครับกรุงเทพมหานครโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้กำชับแล้วก็มอบนโยบายให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงานในกรุงเทพต้องมีมาตรการรองรับนะครับควบคุมอาคารแล้วก็ในการตรวจสอบอาคารให้ปลอดภัยอยู่เสมอครับ
ที่จริงก็มีกฎหมายพรบควบคุมอาคารปีพศ 2522 มีกฎกระทรวงอีกหลายฉบับเลยแล้วก็มีกฎข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานคร เรื่องการควบคุมอาคารปี 2544 เอามาใช้ในการควบคุมอาคารตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบขั้นตอนการก่อสร้างขั้นตอนการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็ ขั้นตอนในการเข้าใช้อาคารด้วยถูกต้องไหมคะ
เก่งมากครับที่รักทราบมาจากไหนครับ
ก็ประกาศแผ่นพับที่ทางกรุงเทพมหานครแจกไงล่ะคะ
เดี๋ยวนี้นะจะมีตามเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครนะที่บอกว่ามีลิงก์ข่าวอะไรนี่ให้ดูตั้งเยอะแยะ
แต่เวลาตึกถล่มไฟไหม้อาคารเนี่ยก็เกิดจากเหตุสุดวิสัยนะคะเราจะทำยังไงให้หนีทันนะคะหัวหน้า
เรื่องความมั่นคงแข็งแรงของอาคารป้องกันอันตรายในอาคารนะครับ รวมไปถึงการตรวจสอบอาคารเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ทางกรุงเทพมหานครมีสำนักการโยธาและหน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยกันดูแลอยู่แล้วครับ
และที่สำคัญนะครับประชาชนเนี่ยควรรู้และก็ใช้ให้เป็นครับ
คืออะไรครับ
ก็คือการรู้จักสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ครับแล้วก็การใช้อุปกรณ์ดับเพลิงให้เป็นรวมไปถึงการอ่านป้ายบอกชั้นและก็ทางออกหนีไฟได้อย่างถูกต้องส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเทคนิคในการเอาตัวรอดหนีไฟครับซึ่งถ้าว่างๆเนี่ยก็ควรจะเรียนรู้ไว้บ้างครับ
ตายละตายละตายละอย่างเงี้ยโอ้โห นี่ผมต้องปีนตึกตั้ง40ชั้นแล้วนะฮะแล้วให้ผมมาเรียนวิธีการหนีไฟเนี่ยนะ ตายเลยอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับความสูงหรอกปีเตอร์ตามหอพักโรงหนังห้างสรรพสินค้าหอประชุมแล้วก็ตึกสูงๆที่มีความสูงตั้งแต่6ชั้นขึ้นไปเนี่ยคนที่ใช้อาคารเนี่ยนะ จะต้องรู้จักทางหนีทีไล่ให้แม่นๆนะ
เอ๊แต่ตึกอาคารที่สูงตั้งแต่6ชั้นขึ้นไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีไฟไหม้ขึ้นมา มีคนติดอยู่ในตึกแล้วตึกสูงๆอย่างนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะทำงานยังไงล่ะคะ
การดับเพลิงในอาคารสูงเนี่ยนะครับเรามีความจำเป็นต้องมีหอน้ำมีกระเช้าแล้วก็มีรถบันไดที่มีความสูงเพียงพอแล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยด้วยนะครับ
แล้วของที่ไม่อยู่ไม่พอใช้หรอคะ
ก็แบ่งกันใช้ครับใช้ร่วมกันรถดับเพลิงที่เป็นรถหอน้ำรถบันไดหรือว่ารถกระเช้าเนี่ยครับจะถูกประจำอยู่ในสถานีที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและมีอาคารสูงมากและเกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อยครับ
ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีตึกสูง30ชั้นเนี่ยอยู่ถึง250ตึกนะครับลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าตึกเหล่านี้มีไฟไหม้ขึ้นพร้อมกันหรือว่ารถกระเช้ารถบันไดของเราเอาไปซ่อมความเสียหายที่เกิดขึ้นคือชีวิตทรัพย์สินของประชาชนตามมาแน่นอนครับ
รถใหญ่เนี่ยนะมันจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ
ครับผม
ถ้าเกิดตึกที่ปีเตอร์ปีนอยู่เกิดไฟไหม้ขึ้นมารถกระเช้าไปไม่ทันเนื่องจากซ่อมยังไม่เสร็จ แล้วปีเตอร์จะทำยังไง
โอ้ ไม่ยากมันนำเสนอเลย
ครับ
เรื่องหลอกลงมาเลย
อาแปะครับชั้นสี่เสียบนะครับแล้วให้ผมเนี่ยหล่นลงมาจากชั้นสี่เสียบมาถึงชั้นหนึ่งเนี่ยอาแปะ ลองหล่นลงมาดูไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของสปพนะครับก็เลยต้องพึ่งพาอุปกรณ์พวกนี้แหละครับตั้งแต่ตัวรถนะครับที่ได้มาตรฐานรวมไปถึงเครื่องยนต์นะครับที่จะต้องมีกำลังที่สูงเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการทำงาน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคานยกกระเช้า รวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย อุปกรณ์ดับเพลิง แล้วก็อุปกรณ์ช่วยชีวิตประเภทต่างๆเนี่ยนะครับ เวลาที่อาคารสูงเนี่ยเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับ เราเนี่ยจะได้เข้าไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผมขออนุญาตเสริมที่หัวหน้าภูมิเพิ่มพูดมาสักครู่นะครับคือทางกรุงเทพมหานครเราเนี่ยมีรถดับเพลิงแต่ละคันเนี่ยใช้งานมาอย่างยาวนานบางคันนะครับใช้งานมาถึง 25 ปี
โอ้โห
ซึ่งเป็นการใช้งานที่ยาวนานมากครับดังนั้นนะครับพวกเราสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงต้องมีการบำรุงดูแลรักษาให้รถดับเพลิงของกรุงเทพมหานครนะครับสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
และก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ทางกรุงเทพมหานครได้รับมอบรถดับเพลิงจากประเทศญี่ปุ่นเป็นจำนวน 9 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งถือเป็นประโยชน์กับกรุงเทพมหานครมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทางรถดับเพลิงของญี่ปุ่นเนี่ยมีกฎหมายกำหนดอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 10 ปีครับซึ่งสภาพเนี่ยยังดีอยู่แล้วก็สามารถนำมาใช้งานต่อได้ครับ
ยอดมากเลยครับหัวหน้าครับ อุ้ยนี่คุยตั้งนานเดี๋ยวปีเตอร์ต้องไปทำงานก่อนนะครับถ้าไปสายก็นี่นะครับรับรองเลยเจ้านายต้องไล่ผมออกแน่นอนเลยครับ
ครับเดินทางดีนะปีเตอร์ยังไงก็ระมัดระวังด้วย
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับไปเลยด้วยครับ
เดี๋ยวพี่ปีเตอร์ อัคคีภัยสาธารณภัย
รู้ต้องโทรเบอร์อะไร
199ทำไมผมจำได้อยู่แล้ว
ไปแล้วไป
อะไรอ่ะ
โอ้โห อันนี้เราสำคัญ
สายอะไรอ่ะ
อะไรของแกอีกเนี่ย
กระเป๋าขาดเลย กระเป๋าขาด
แฟชั่นใหม่หรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับผมขอพูดตรงๆเลยนะฮะคือผมไม่มีเงินค่ารถอะครับ
ได้ปีเตอร์เดี๋ยวผมไปส่งดับเพลิงกรุงเทพมหานครเราช่วยด้วยใจอยู่แล้ว เราครับพูดเรารถครับผมเอารถกระบะนะครับรถจักรยาน รอเล่นเดี๋ยวรถกระบะ
โอ้โห งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ากับข้าว
เราทุกคนต้องการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยแต่สาธารณภัยที่เราไม่คาดคิดมักเกิดขึ้นได้เสมอทุกที่ทุกเวลา ดับเพลิงกรุงเทพมหานครพร้อมเข้าปฏิบัติการตอบสนองต่อสาธารณภัยทุกรูปแบบเพื่อบรรเทาทุกข์ลดความสูญเสียด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและเต็มกำลังความสามารถ ดับเพลิงกรุงเทพมหานครเน้นเตรียมความพร้อมป้องกันและลดความเสี่ยงภัย ด้วยการพัฒนาบุคลากรและจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยได้มาตรฐานให้พร้อมปฏิบัติงานทันทีตลอด 24 ชั่วโมง เสริมสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังภัยอบรมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนเพื่อป้องกันลดความเสี่ยงและความสูญเสียจากสาธารณภัยให้น้อยที่สุด
ร่วมสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ
คุณสมรทำอาหารเหมือนทุกเช้า บังเอิญมีคนโทรมา บังเอิญลืมปิดแก๊ส บังเอิญผ้าที่วางไว้ติดไฟ แต่ไม่บังเอิญที่ไฟไหม้บ้าน ทุกความบังเอิญคือความประมาทกว่า 70% ของไฟไหม้เกิดจากความประมาท
อัคคีภัยสาธารณภัยโทร 199 ดับเพลิงกรุงเทพ
รวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดิน
อัคคีภัยสาธารณภัยเรียกใช้ 199 ร่วมสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ